เอาละทุกคนต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับพี่โอได้ปืนมาแล้วตอนนี้เป็นปืนของกัปตันโจรสลัด เราไปทดสอบกันซะหน่อยแล้วกันตรงนั้นมันหมู่บ้านกังหัน น่าจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าโอเคทุกคนกำลังอยู่กับ Overhead ครับวันนี้คือพี่โอเองนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานสำหรับ Roblox น้องเขาขอ พี่ก็ไม่รอช้าครับจัดให้ มีเม้นต์มาบอกว่าพี่เล่น Blox Fruit ซะหน่อยสิ Pirate Starter นี่น่าจะเป็นเกาะเอ้ยตกใจหมดนี่น่าจะเป็นเกาะแรกๆหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่า ทดลองได้ไหมล่ะตัวเองนี่เนี่ย bandit โอ้ย เจ้าคนเถื่อน bandit ยิงหัว headshot กระจอกที่เป่ง ทำไมมันกระจอกจังวะโอ้ย กระจอกอ่ะ มันน่าจะมีดีกว่านี้สิ ดีกว่านี้ได้ไหมนี่เนี่ยตัวแตกไปซะ เขตปลอดภัย PVP ถูกปิดใช้งาน แสดงว่า ตรงนี้คือเราไม่มีอะไรใช่ไหม อุ้ยบัณฑิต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 ที่ไม่ได้แปลว่าบัณฑิต บัณฑิตที่แปลว่าคนเถื่อน ไอ้ คนเถื่อนนี่แน่ ไอ้คนเถื่อนนี่แน่ ตัวแตกไปซะ เดี๋ยวนะอ๋อความชำนาญอยู่ตรงนู้น โอ้โหแล้วกว่าจะยิงได้สักเปี้ยงหนึ่ง เราเลือกปืนผิดปะเนี่ย บ้าที่สุด อยากยิงเป็นปืนกลจังเลยนี่อุ้ย โอ้ยโอเค ความชำนาญเฮ้ยความชำนาญขึ้นเร็วอยู่นะ แต่มันต้องการถึง15เลยอะ The Hellbaling Slingshot โอ้โห เดี๋ยวก่อนทำยังไงดีวะเนี่ย ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยขอเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ลองใช้ก่อนปุ๊บเอ้ยแค่นี้เหรอ พูดเป็นเล่นอะตัวเองนี่แหละยิงไป นี่แหละยิงไปอาศัยจุกแล้วกันนะ บัณฑิตมันก็นี่แน่คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปไหนก่อน ความชำนาญ3เองวะปราบอีกกี่ตัววะเนี่ย โอ้ย นี่แน่ ทำยังไงดีเนี่ย นี่แน่ ปุ้งดึงหัว ถ้าเราจะใช้ตัวอื่นมาช่วยก่อนได้ไหม เราใช้ดาบมาช่วยกันไหมชัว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 โอเคแล้วกลับมายิงด้วยปืนโป้งให้สัก2ดอกเป็นไง มันจะขึ้นมาความชำนาญไม่ขึ้นว่ะ โอ้โหมันต้องมานั่ง ยิงกันทีละดอกแค่เนี้ย แหมแล้วยิงซะดีซะด้วยยิงเร็วด้วย อย่างกับปืนงานวัดตอนนี้ นี่เนี่ย ปืนงานวัดชัดๆยิงรัวก็ไม่ได้ ยิงรัวก็ดูผิดอ่ะ โอ้ยยิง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 นั่นเกิดอะไรขึ้นมาตรงนั้นอะ ได้รับความชำนาญ level up เป็น5ละ โอ้อีกยาวเลยอะ กว่าจะได้ท่าใหม่ของปืน นี่ต้องลุยกันถึงขนาดไหนเนี่ย กว่าที่หมดจะได้มาไม่รู้ บัตรดิตเลเวล5มา ปุ้งให้ ปุ้งให้ความชำนาญมาขึ้นไหมขึ้นเดี๋ยววะ แม่ยิงช้าไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ตัวเองฉันไม่มั่นใจไม่ทันใจอย่างนี้โอ้วาร์ปมาได้ด้วย มา ปืนมันไม่ทันใจเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ ระยะได้ความแรงก็ใช้ได้ แต่มันช้าดิ นี่มันโหลดได้กระสุนเทียนัทหรือไงวะเนี่ย เลเวล6แล้วเว้ย อ่ะลองดู เอาโอ้โหมี delay ด้วย มียิงแล้ว lag ด้วยบ้าบอที่สุด เฮ้ยเดี๋ยวโดดปุ๊บแหมติดแล้ววะอาจารย์ เอ้ยยิงไปสิครับรออะไร มันได้แค่นี้จริงๆเหรอวะเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นมี เราเจอหอหีบ จึ๊บเรียบร้อยได้มา294ทำไมมันน้อยจังวะ เกาะเมื่อกี้ยังให้เยอะกว่าอีก เกาะนี้มีบอสป่ะเนี่ย ไม่น่ามีบอส มีแต่บัณฑิต ใช่ป่ะ บัณฑิตเลเวล5นี่แหละ บัณฑิต นี่เนี่ย นี่ เขตปลอดภัย นี่บัณฑิตอิทธิกลมั้ยเนี่ย นี่ พุ่มกับคิวบูโจเชนี่เนี่ย บัณฑิตเลเวล5ยิงหัวก็ไม่เป็นไร ยิงที่ไหนก็ไม่ต่างกัน damage เท่ากันครับตอนนี้ความชำนาญได้7เองอะ น่าจิกนานเลยตัวเอง รู้สึกพี่โอนี่หลายใจ ได้ทั้งดาบได้ทั้งมือ ได้ทั้งปืนด้วยนี้ เล่นมันทุกอย่างของเยอะ คนของเยอะ คนมันของเยอะก็อย่างนี้แหละครับทุกคน แต่ปืนห่วยมากปืนงานวัด เอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห สู่ขิดไปหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้ตามมาไงวะ ตามมาไหม ติดต้นไม้ไปยิงดิซะ นี่แหละยิงไปซะติดต้นไม้โง่เง่าต่อตุ่นตุนไข่เน่า นี่แน่ น่าจะได้ความชำนาญเพิ่มแล้วล่ะยังวะ อีกตัวจะได้8เมื่อไหร่จะ <coughs> แล้วกระสุนนี่ infinity อะไรเงี้ย โอ้โห อย่างกระใส่สูตรโอ้ยโดนอะไรเนี่ย bandit ไอคนเลว ไอคนเลวแต่ทำผมซะเท่ใช่นะตัวเอง ปืนยิงไกลนะปุ้งง่อย โอเค ก็ถือว่าปืนมันยิงไกลมากอยู่เหมือนกันนะ จริงลองดูก่อนว่าระยะแบบนี้ยิงได้วะ โดนน่ะ กว่ามันจะมาถึงตัวเนี่ย3 ดอกแล้วนะ เออว่ะยิงไกลๆก็ได้นี่หว่า ทั้งหมด5 ดอกถึงจะตาย อ่ะยิงไกลไกลไกลนี่แล้วกันอ่ะไกลมานี่แล้วกัน ไม่โดนละ อ่ะโดนว่ะเฮ้ย โดนเฉย4 ดอกอ่ะ5 ดอกจะไกลแค่ไหนก็ไม่มีผล ความแรงกระสุนเท่ากันครับ ปุ้งอ่ะ3 ดอกละ จบนะ4 ดอก ความชำนาญได้9แล้วอะเดี๋ยวไกลไกลกว่านี้ได้ไหมไกลแบบประมาณนี้เลยไหม โดนปะวะ โดนปะเนี่ย โอ้ยมันยิงไกลมากเลยนะ โดนอะ เออมันยิงไกลจริงว่ะ ไกลแบบไกลโคตรๆอะ เออมันยิงไกลจริงอันนี้ต้องยอม เรื่อง ระยะการทำลายล้างมันถือว่ายอม เอาจริงๆนะยิงแบบ5 นัดไม่ถึงตัวเองได้เลยอะ นี่ยืนอยู่กลางสี่แยกครับทุกคน ไอตัวนู้นไกลกว่าเดิมอีกยิงได้ไหม ยิงอ่ะยิงได้อยู่นะ3ระยะโคตรไกลอ่ะ โอ้โหสุดยอดว่ะ ระยะไกลจัด ตรงนี้ได้ไหม มา ได้อยู่ด้วย มาเลยดีกว่าอย่างนี้ก็ฟาร์มสบายแล้วครับ ขอแล้วฟาร์มนิดหน่อย อ่ะไกลกว่าเดิมอีกนะเอาแบบนี้เลยนะ จะโดนปะ ไม่โดนละไกลเกินอันนี้ไกลเกิน ประมาณนี้ได้ไหม ไม่ได้เว้ยเฮ้ย 1อ่ะไม่โดนอ่ะ อันนี้แต่ว่าไกลเกิน อ้าวเฮ้ยไม่โดนเหรออ่ะโดนว่ะเฮ้ย ประมาณสี่แยก ความไกลก็ถือว่าก็โหดอยู่ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวความชำนาญยังไม่เอ้ยเมนูมีอะไรอะ เมนูมี item ก็ฟิล็อกก็ใช้งานอยู่นี่ไง โอเค นี่แหละตรงนี้ก็ได้ มา เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ในเมนูมันมีอะไรสักอย่างนึงด้วย นี่แป๊บนึงอุ้ยค่าพลังก็มีว่ะ ค่าพลัง พลังปืนได้ไหม ไม่ได้เผ่ามนุษย์ item ร้านค้าปิด item scrap metal อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นไอเทมพิเศษเหรอ เอาละ ถือว่าฟาร์มปืนไปก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ดีกว่า คลิปนี้นานพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวฟาร์มปืนไปเรื่อยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไลค์แชร์ subscribe เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเคไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย